สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะ
จดไว้นะโยมเลขที่ออก 10 ขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จศักดิ์สิทธิ์สำเร็จสำเร็จสมปรารถนากำลัง5บุญ5 บาท 10 บาทก็ได้เป็นเงินเริ่มต้น เจริญพรญาติโยม นับตั้งแต่วัดแสงแก้วโพธิญาณ ได้ถูก ไฟไหม้ ได้ประสบอัคคีภัยไฟไหม้พระวิหารหลวงลายคำไปในวันที่ 21 มิถุนาที่ผ่านมา ก็ถือว่าเป็นการสูญเสีย ครั้งยิ่งใหญ่ของวัดแสงแก้วโพธิญาณเป็นการสูญเสียที่ประเมินค่าไม่ได้โดยเฉพาะทางด้านจิตใจ เพราะว่าไม่สามารถตีมูลค่าได้เพราะว่า พระวิหารหลวงลายคำนี้เป็นศูนย์รวมจิตใจของ พุทธศาสนิกชนในอำเภอแม่สรวยและก็ในจังหวัดเชียงรายแล้วก็ศิษยานุศิษย์ทั่วประเทศ แล้วก็หลังจาก ได้เกิดเพลิงไหม้แล้วทางวัดก็ได้มีการปรับปรุง ให้ช่าง วิศวกรสถาปนิกมาดูอาคารโครงสร้าง แล้วก็ ตอนนี้เห็นพ้องต้องกันก็คือ จะต้อง รื้อเอาส่วนที่เสียหายออก แล้วก็สร้างใหม่ให้เป็นวิหารหลวงที่มีขนาดกว้างกว่าเดิมใหญ่กว่าเดิมแล้วก็สวยกว่าเดิม มั่นคงกว่าเดิมและที่สำคัญต้องวางระบบความปลอดภัยให้ดีกว่าเดิมซึ่ง วันนี้เป็นวันอาสาฬหบูชา เป็นวันสำคัญในพระพุทธศาสนาเป็นวันที่พระรัตนตรัยครบถ้วนก็คือมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เกิดขึ้นถือเป็นโอกาสดีก็จะวางศิลาฤกษ์ สร้างวิหารหลวง หลังใหม่เพื่อสร้างขวัญสร้างกำลังใจให้กับ ญาติโยมพุทธศาสนิกชนโดยเฉพาะคณะศิษย์ของวัดแสงแก้วโพธิญาณและก็ พี่น้อง ศรัทธาในอำเภอแม่สรวยในจังหวัดเชียงรายแล้วก็ทั่วประเทศ ก็วันนี้ ช่วงเช้าก็มีการทำบุญตักบาตร แล้วก็มีการให้ ทานรักษาศีลเมตตาภาวนา ตามธรรมเนียมของชาวพุทธตอนบ่ายประมาณบ่ายโมงครึ่งก็มีการบวงสรวง อัญเชิญเทพพรหมเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้มาอนุโมทนาเปิดฟ้าเปิดดินเปิดบุญกุศลเปิดโชคเปิดลาภเปิดความเป็นมงคลมาสู่มณฑลสถานหน้าวัดแสงแก้วโพธิญาณ จะมีการบวงสรวงแล้วเวลา บ่าย 4 โมง 16 นาฬิกา ประมาณ 30 กว่านาทีก็จะได้ ฤกษ์อันเป็นราชาแห่งฤกษ์ ก็จะได้วางศิลาฤกษ์สร้างวิหารหลวง หลังใหม่ เพื่อ ให้พระวิหารหลวงหลังนี้ เป็นวิหารหลวงที่สืบต่ออายุพระพุทธศาสนาและก็เป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชน โดยเฉพาะคณะศิษย์ของวัดแสงแก้วโพธิญาณที่มีทั่วประเทศ ได้เพื่อให้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนา ประเทศชาติ สืบต่อไปถ้าใครมีโอกาสก็มาร่วมบุญกันนะโยมนะ ตามกำลังหน้าบุญตามกำลังศรัทธาซึ่งพระวิหารนี้ตอนนี้ก็ได้เมตตาจากช่างที่ออกแบบคือพ่อช่างรุ่งจันตาบุญ ถือว่าเป็น สถาปนิกอันดับหนึ่งของภาคเหนือ ก็จะมาออกแบบให้และครูบาก็ตั้งใจว่าอยากจะบูรณะ สร้างให้เสร็จภายในปีกว่าเพื่อให้ทันปีหน้าเพื่อได้ฉลองสมโภช ตอนนี้ ก็ขอเจริญพรบอกบุญศรัทธาญาติโยมใครอยากร่วมกันสร้างบุญใหญ่ตอนที่สร้าง มาไม่ทันได้สร้างตอนนี้โยมมาได้ทันได้ซ่อม ตอนสร้างนั้นครูบายังลำบาก วัดยังเล็กๆอยู่ครูบาอยู่กระต๊อบคนก็ไม่รู้จักครูบายังสร้างได้นะโยมนะตอนนี้ญาติโยม มี ทั่วประเทศ ก็จะได้มาร่วมกันสร้างบุญใหญ่ครั้งนี้ ก็ถือว่า สิ่งที่เราทำไม่ได้เป็นของใครเป็นสาธารณประโยชน์เป็นสมบัติของพุทธศาสนาแล้วก็เกิดประโยชน์ เพื่อสนองงานคณะสงฆ์และเกิดประโยชน์แก่พุทธบริษัทอันเดินทางมาจากทิศทั้ง4ทั้ง8ที่มาร่วมบุญณวัดแสงแก้วโพธิญาณและก็เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับพุทธศาสนิกชนโดยเฉพาะ คณะศิษย์ของวัดแสงแก้วโพธิญาณ ก็ถ้าใครมีโอกาสก็มาร่วมบุญกันนะตามกำลังหน้าบุญนะโยมนะจะสามารถโอนทางหน้าเพจของวัดแสงแก้วที่ขึ้นเลขบัญชีไว้ก็ได้หรือจะมาทำบุญด้วยตัวเองที่วัดแสงแก้วโพธิญาณหรือ จะมาร่วมงานบุญกฐินในวันที่ 26 27 เดือนตุลาคมก็อนุโมทนานะโยมนะปัจจัยที่โยมได้ทำบุญทุกบาททุกสตางค์ ก็จะเอามาทนุบำรุง เสนาสนะ ของวัดแสงแก้วโพธิญาณมาสร้างพระวิหารมาสร้างเสนาสนะที่อยู่ในวัดให้สำเร็จเสร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ของญาติโยมวันนี้ ก็อนุโมทนานะโยมนะ ก็ ครูบาก็ ขออำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลาย ที่มาไม่ทันสร้างนะแต่ว่ามาได้ทันซ่อมนั่นแหละ ก็จะได้มาร่วมกันสร้างบุญใหญ่ก็คนที่สร้างก่อนนั้นได้บุญไปแล้วคนที่สร้างใหม่ก็จะได้บุญเพิ่มอีก ก็เป็นบุญต่อบุญเป็นมหาบุญนะโยมนะจากวิหารก็กลายเป็นมหาวิหาร เป็นบุญที่ใหญ่ขึ้นไป บุญใดกุศลใดที่เราทำสิ่งที่ ขาด สิ่งที่เสียหายให้บริบูรณ์ให้เติมเต็ม เกิดมาทุกภพทุกชาติเราขาดอะไรก็ตามปรารถนาอะไรก็ตามก็จะสมบูรณ์โดยเฉพาะเป็นสิ่งดีๆ บางคนขาดเงิน ก็จะมีเงินขาดทองก็จะมีทองขาดบริวารญาติมิตรก็จะมีบริวารญาติมิตรขาดความสุขก็จะมีความสุขขาดความสำเร็จก็จะมีความสำเร็จ ขาดสิ่งใดก็ดีทั้งทางโลกทั้งธรรมก็จะบริบูรณ์ให้มีความสุขกายสบายใจมีโชคมีชัยอายุมั่นขวัญยืนมีสติมีปัญญามีดวงตาเห็นธรรมให้หลุดพ้นจากทุกข์ในวัฏสงสารขอให้ถึงซึ่งมรรคซึ่งผลซึ่งพระนิพพานโดยเร็วพลันทันทีวันนี้อนุโมทนานะโยมเน้อสาธุสาธุ
ขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จศักดิ์สิทธิ์สำเร็จสำเร็จสมปรารถนาทางโลกทางธรรมจงทุกประการขอให้สิ่งที่โยมคิดทุกจิตที่โยมทำทุกคำที่โยมพูดทุกสิ่งที่โยมอธิษฐานจิตณตอนนี้เดี๋ยวนี้ขณะนี้จิตนี้ จงสำเร็จสำเร็จศักดิ์สิทธิ์สำเร็จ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 ศักดิ์สิทธิ์สมปรารถนาทางโลกทางธรรมจนถึงพระนิพพานตั้งจิตอธิษฐาน